พวกอาหารเสริมในร้านค้าอย่างโสมปึ๋งปั๋ง จะทำให้ปึ๋งปั๋งจริงไหมครับ
อืม
อืม
เอ่อมันมีหลายตัวเหมือนที่คราวที่แล้วเหมือนมีคนถามเรื่องอาหารเสริมอย่างที่หมอบอกคือส่วนใหญ่พวกสมุนไพรพวกเนี้ยค่ะถ้าเป็นของไทยก็คือเป็นพวกตระกูลกระชายต่างๆกระชายดำกระชายแดงเนาะ
อืม ค่ะ
แล้วก็ถ้าเกิดว่าเป็นของทางจีนก็จะมีเป็นพวกโสมมีพวกถั่งเช่านะคะ
ค่ะ
ของทางยุโรปอะไรเงี้ยหรือว่าเปรูพวกทางพวกอเมริกาหรือแอฟริกาก็มีก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นตระกูลพืชหัวหัวคล้ายๆโสมทั้งหมดเนี่ย
อา
มันก็จะให้ฤทธิ์ที่ช่วยเพิ่มพละกำลัง อาจจะกระตุ้นเรื่องการทำงานของฮอร์โมนผู้ชายได้บางส่วนแต่ว่าคงไม่ถึงขั้นทำให้แบบ ปึ๋งปั๋งแทนพวกยาที่มันช่วยแก้แก้ปัญหาโดยตรงอยู่แล้วมันก็คงไม่ไม่ได้ไม่ได้ดีขนาดแบบเป็นยาถ้าเกิดว่ามีปัญหา
ปึงปั๋ง <chuckles>
ว่ามันไม่ฟิตเหมือนเมื่อก่อน
อืม
แล้วก็อายุเนี่ยเริ่มเกินสี่สิบปีขึ้นไปจริงๆเราไปปรึกษาคุณหมอก่อนที่อาจจะมีปัญหาจากเรื่องฮอร์โมนที่ตกแล้วก็จะได้ดูว่าต้องแก้ตรงไหนให้มันตรงจุดก่อนที่จะไปซื้อพวก supplement หรือว่าเอ่อยาพวกนี้มาทานเองแต่ว่าถ้าเรารู้สึกว่าสุขภาพเราแข็งแรงดีเราแค่อยากจะลองดูว่ามันแบบฮึกเหิมมากกว่าเดิมไหมโรคตับโรคไตไม่มีไม่มีโรคประจำตัวอะไรก็สามารถลองใช้ได้ค่ะแต่ว่ามันคงไม่ไม่ใช่ยามหัศจรรย์อะไรขนาดนั้นเนาะไม่งั้นก็คงไม่มีคนมาหาหมอแล้วล่ะถ้าเกิดว่า
อา ค่ะ
ไปมีอาการปุ๊บไปซื้อแล้วแบบแก้ได้เลยร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะจริงๆมันมีสาเหตุหลายอย่างค่ะ
ค่ะ อา เหมือนที่คุณหมอว่า ก็คือถ้าหากว่า ว่ารู้ตัวว่าอยากกิน แต่ว่าต้องเช็กก่อนว่ามีโรคประจำตัว หรือว่ามียาอะไรที่รับประทานอยู่หรือเปล่า บางทีมันอาจจะไปส่งผลไม่ดีต่อการกินของคุณก็ได้นะคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
รักคืออะไร